ฉันรักป่า ต้นไม้ในป่าใหญ่ ปลิวไสว ปลิวไปมา ดูเด่นและเย็นตา เราจงมาช่วยดูแล หนูน้อยผู้พิทักษ์ คอยปกปัก และรักษา ปลูกต้นไม้และปลูกป่า รู้รักษา โลกสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูบุตรนะคะ ในหน่วยที่ สิบเจ็ด สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เรื่องที่หนึ่ง การอนุรักษ์ป่า วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์ป่ากันนะคะ เด็กๆทราบไหมว่าสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในโลกของเรา มีอะไรบ้าง เด็กๆน่าจะรู้แน่เลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ทะเล เด็กๆรู้จักทะเลใช่ไหมคะ เด็กๆเคยไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ นะคะ ทะเลเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามมาตามธรรมชาตินะคะ ต่อไปภูเขา ภูเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ หลายๆคนเคยไปเที่ยวภูเขานะคะ ต่อไป น้ำตกนะคะ แม่น้ำลำธาร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ต่อไปนะคะ ป่าไม้นะคะ ในประเทศไทยของเรามีป่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้นะคะ และป่าชายเลน ป่าชายเลนก็คือป่าที่อยู่ริมฝั่งทะเลนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมตามธรรมชาตินะคะ วันนี้เรามาดูนะคะ ประโยชน์ของป่าไม้กันนะคะ ว่าประโยชน์ของป่าไม้ที่อยู่ในประเทศไทยของเรามันมีอะไรบ้างนะคะ ประโยชน์ของป่าไม้นะคะ อ่า เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยร่วมกันของสิ่งมีชีวิตก็คือคนและสัตว์ใช่ไหมคะ ช่วยอำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์ในการสร้างอาหาร ยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มนั่นเองค่ะ เป็นแหล่งประกอบอาชีพของมนุษย์และการสร้างรายได้ของมนุษย์บางคนนะคะ ไปประกอบอาชีพไปหาของป่ามาขายนะคะ เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของคนและสัตว์นะคะ และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของมนุษย์ตามสถานที่ที่เราไปท่องเที่ยวนะคะ ช่วยการป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะคะ ช่วยรักษาต้นน้ำลำธาร ช่วยป้องกันน้ำท่วม เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านั่นเองนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือประโยชน์นะคะของป่าไม้นะคะอ่ะครูบุตรมีรูปภาพสองภาพให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆดูรูปภาพแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะรูปแรกเป็นรูปป่าไม้ต้นไม้ที่ถูกตัดทำลายน่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ใช่ไหมคะเด็กๆอ่า เมื่อมีคนใจร้ายเขาไปตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะ สิ่งที่อยู่ในป่าไม้เช่นสัตว์ป่านะคะก็ไม่มีที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะเมื่อไฟไหม้ป่าสัตว์ป่าก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนนะคะทำให้สัตว์ป่าได้รับความเดือดร้อนนะคะป่าไม้เมื่อโดนตัดไม่มีใบไม้นะคะเมื่อฝนตกหนักลงมาเป็นยังไงคะ ก็จะทำให้น้ำท่วมเพราะว่าไม่ต้นไม่มีต้นไม้ที่สำหรับจะอุ้มน้ำนะคะก็จะเกิดน้ำท่วมทำให้เกิดภัยธรรมชาติได้อีกนะคะแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินของเราเสียหายทำให้มนุษย์และสัตว์นะคะได้รับความเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ป่านะคะอ่ะเรามาดูค่ะการอนุรักษ์ป่าไม้ของเราอ่ะ เราจะมาช่วยกันอนุรักษ์ป่าแบบไหนอ่ะช่วยกันปลูกป่าทดแทนปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะเมื่อต้นไม้โดนทำลายโดนตัดไปใช่ไหมคะเราก็จะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้เขาบอกว่าช่วยกันปลูกต้นไม้วันละหนึ่งต้นช่วยเรียกฝนมาบ้านเรานะคะเมื่อตรงไหนมีที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะก็จะทำให้ฝนตกชุกนะคะทำให้ต้นไม้อุดมสมบูรณ์นะคะ ที่สองเขาบอกว่าไม่ทำลายป่าไม่ตัดต้นไม้ไปเที่ยวนะคะเด็กๆเคยไปเที่ยวสวนดอกไม้ไหมคะถ้าเราไปเที่ยวสวนดอกไม้บางคนเห็นดอกไม้สวยอาจจะอยากเด็ดเห็นใบไม้เห็นต้นไม้นะคะอยากเด็ดอยากทำลายบางคนนะคะเอามีดเอาไม้ไปขูดขีดที่เปลือกไม้นะคะบางคนสลักชื่อแบบนี้ได้ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทำลายป่านะคะเราควรจะอนุรักษ์นะคะแล้วก็ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะมีข่าวเยอะแยะมากมายเลยในป่าในเขาบนเขาที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะเมื่อต้นไม้โดนตัดโดนทำลายนะคะ ที่บนภูเขาก็จะกลายเป็นภูเขาหัวโล้น สัตว์ป่าก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะไม่ทำลายต้นไม้ไม่ทำลายป่าแล้วก็ช่วยกันปลูกป่าด้วยนะคะอ่าวันนี้ครูบุตรก็มีใบงานนะคะใบงานมาให้เด็กๆได้ทำสองใบงานนะคะในใบงานร่องรอยหน้าที่สิบเจ็ดให้เด็กๆนะคะถ้าอันไหนเป็นการอนุรักษ์ป่าให้เด็กๆระบายด้วยสีเขียวในช่องสี่เหลี่ยม ถ้าอันไหน เป็นการทำลายป่านะคะก็คือให้เด็กๆระบายสีแดงในช่องสี่เหลี่ยมอ่าใบงานที่สองเป็นใบงานเสริมทักษะหน้าที่สิบหกนะคะให้เด็กๆบวกเลขในแนวตั้งโดยการนะคะนับต้นไม้รวมกันทั้งใน หลักหน่วยและหลักสิบโดยการบวกรวมกันเสร็จแล้วได้คำตอบเอามาใส่นะคะในช่องสี่เหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้น ครูบุตรฝากให้เด็กๆตั้งใจทำใบงานด้วยนะคะ ก่อนจะไปนะคะครูบุตรก็ขอฝากให้เด็กๆช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้ของเรานะคะช่วยกันดูแลรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อที่ประเทศไทยของเราบ้านเมืองของเราจะได้มีป่าไม้ต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะวันนี้ครูบุตรต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย